สวัสดีค่ะเมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาพรวมเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลเกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกาหรือเกิดในลัคนาราศีตุลก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะเป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับชาวตุลค่ะ ชาวราศีแม่ธาตุลมนะคะชาวตุลนะคะในเดือนสิงหาคมในภพตนุคุณขึ้นไพ่ Queen of Cups นะคะมีหลายๆเรื่องที่ชาวตุลจะต้องเรียกว่าได้รับได้ให้ความเอาใจใส่นะคะได้ให้ความสนใจได้ให้การศึกษานะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงนะคะแต่ด้วยความที่เป็นราชินีถ้วยเนี่ยก็มีคนที่เคารพนับถือรักแล้วก็เต็มใจพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทำงานให้กับคุณนะคะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยชาวตุลก็ ใส่ใจกับทุกๆสิ่งรอบข้างนะคะเป็นเดือนที่แบบว่าจะต้องอาจจะมีความกังวลบ้างนะคะแต่ถือได้ว่ารักษาสมดุลชีวิตได้ดีรักษาสมดุลชีวิตได้ดีนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องร่างกายและจิตใจนะคะถือได้ว่าชาวตุลเป็นเดือนที่มีความสมดุลกับชีวิตมีความพึงพอใจกับชีวิตแล้วก็ balance ชีวิตได้ค่อนข้างดีนะคะมาดูกันที่เรื่องแรกค่ะ ในเรือนภพกัมมะเรือนการงานนะคะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วย Eight of Cups ดีจนไม่รู้จะดีอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นชาวตุลท่านใดที่กำลังมองหางานใหม่นะคะเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์งานมีโอกาสที่จะได้งานใหม่มีโอกาสได้รับ offer ใหม่ๆจากที่อื่นนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ looking for the new job คือไม่ได้มองหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโปรเจกต์มีสินค้านะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทก็คือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ทำนะคือมีสินค้าตัวใหม่มี channel ช่องทางใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยเป็น สิ่งที่แสดงถึงเรื่องใหม่ๆความสำเร็จนะคะการเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ ชัยชนะที่จะได้รับความพึงพอใจพึงพออกพึงพอใจอย่างสมปรารถนานะคะมาเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาสู่ในเรือนภพกัมมะในเรือนของการงานเนี่ยก็ถือได้ว่าชาวตุลทำงานได้ค่อนข้างดีมีความแบบสำเร็จและก็พึงพอใจค่อนข้างมากนะคะในส่วนของเจ้านายนั้นอย่าถามหาความช่วยเหลือจากเจ้านาย เราเนี่ยบางทีแล้วเราช่วยตัวเองแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรเราช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าเจ้านายลงมาช่วยเราอีกนะนึกออกไหมนะคะเพราะว่าในเรือนภพสุภานะคะเรื่องเกี่ยวกับของเรื่อง เจ้านายคนที่มีอาวุโสกว่าคนที่มีอายุมากกว่าเราลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นไพ่8ดาบเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยเจ้านายอ่ะเป็น backup ให้ได้แต่อาจจะออกตัวแรงมากไม่ได้ออกหน้าออกตามาให้กับทางชาวตุลไม่ได้เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ชาวตุลค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ด้วยฝีมือของชาวตุลเองโดยที่อาจจะไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือมากเท่าไหร่เป็น backup ให้ได้แต่ว่าออกนอกหน้ามากไม่ได้นะคะ เพราะนั้นชาวตุลเนี่ยในเรื่องของการงานอะทำไปเถอะขยันไปเถอะความสำเร็จมีแน่นอนค่ะต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะในเรือนภพกดุมภะขึ้นไพ่ Destiny เลยนะคะมีเกณฑ์ได้ถูกมีเกณฑ์มีโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์นะคะเพราะว่าในภพลาภะก็ขึ้นไพ่ King of Wands เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของการเงินนั้นชาวตุลค่อนข้างที่จะมีความสม่ำเสมอมั่นคง balance ได้ดีและยังมีโอกาสที่จะได้เงินงอกเงยนะคะมาจากรายได้อาจจะมาจากทางอื่นด้วยนะคะอาจจะมาจากอาชีพเสริมมีรายได้มาจากทางอื่นเพิ่มเข้ามานะคะทำให้สภาพคล่องทางการเงินดี ไม่ได้ดีธรรมดาดีมากนะคะสำหรับชาวตุลนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะแบบ ชาวตุลบางท่านนะอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งแห่งที่ที่แบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตแต่เชื่อไหมว่ามีความสำเร็จทางด้านการเงินสูงมากบางท่านได้รับโบนัสค่าคอมมิชชั่นได้เงินปันผลนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินดีมากนะคะสามารถบริหารค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะนั้นเรื่องเงินเนี่ย ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะคะชาวตุลเขาจะมีวิธีการเขาจะมีวิธีการแบ่งเงินไปเก็บตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น <laughs> คือเขาจะแบบคุณเป็นราศีตุลไงราศีแห่งตาชั่งอ่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ลัคนาราศีตุลก็จะมีความแบบ ละเอียดรอบคอบในการทำอะไรก็ตามแต่ก็จะนึกถึงเหตุและผลแล้วก็ชั่งน้ำหนักว่าโอเคเงินตรงไหนส่วนไหนควรจะจัดสรรไปยังไงอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยถ้าอุปสรรคจะมีก็คือเรื่องความคิดมากของชาวตุลเองว่าแบบเอาไปลงตรงนี้ตรงนั้นแล้วมันจะเกิดดอกออกผลอะไรยังไงเท่าไหร่บางทีคิดมากมากเกินไปนะคะและไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินนะคะอย่างที่บอกคือมันจะมีเรื่องของ ถ้าเกิดว่าชาวตุลท่านใดมีอาชีพเสริมรายได้เสริมเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มี เงินทองไหลมาเทมาจากรายได้จากช่องทางอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานการเงินเนี่ยไม่ห่วงเลยค่อนข้างดีดีมากเลยนะคะอย่า เขาเรียกว่าอะไรอะชาวตุลเป็นคนที่รอบคอบก็จริงนะคะแต่มันก็อาจจะมีกิเลสบ้างอย่างเช่นอยากจะเอาเงินเนี่ยไป โยกย้ายไปลงทุนในส่วนอื่นเพิ่มมากขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องของเงินเก็บในกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะลงทุนเพิ่มเติมได้แต่ถ้ามันแบบมันแน่นอะมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันแบบ กรอบของเรื่องการเงินของตัวเองค่อนข้างแบบว่าชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยขยับไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ เรียกได้ว่าเดือนนี้สภาพคล่องยังดีอยู่ก็อย่าหาทำไปลงทุนอย่างอื่นแบบเพิ่มจนแบบว่ากระเป๋าฉีกก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาค่ะในเรื่องของความรัก ความรักของชาวราศีตุลถ้าเป็นคนโสด ชาวตุลที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจไหมอันนี้บอกเลยว่า มันค่อนข้างเงียบเหงาพอสมควรนะคือตัวเราเองเราก็เหงา นะคะตัว คู่ครองในอนาคตของเราเอ๊ะยังไง <laughs> ตัวคู่ในอนาคตของเราที่เรายังไม่เจอนะเขาก็เหงาเหมือนกันเขาก็มองหาเราเหมือนกันเราก็มองหาเขาเหมือนกันนะคะเมื่อไหร่จะเจอกันสักทีแต่ไม่ใช่เดือนนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าเดือนนี้นะในภพของปัตตนิเรื่องของเพศตรงข้ามเนี่ยขึ้นไพ่ Hermit เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างเฝ้ามองหากันบุพเพสันนิวาสยังไม่ชักนำให้มาเจอกันนะคะเพราะนั้นก็ทนเหงาไปก่อนนะคะจริงๆจริงๆชาวตุลเนี่ยถึงแม้จะเป็นชาวราศีธาตุลมนะแล้วก็เป็นราศีแม่ธาตุลมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้จะเป็นคนที่อัธยาศัยดีคุยกับใครก็ได้อะไรก็ได้แต่มันก็มีมุมของชาวตุลที่เป็น introvert เหมือนกันมีมุมของชาวตุลที่แบบฉันก็อยู่คนเดียวของฉันได้อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนฝูงเดือนนี้ชาวตุลก็ไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่ถ้าเจอก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขา dance สาย dance สายแบบ drink มากกว่าหรืออะไรประมาณนี้ไปเจอกันตอนกลางคืนมากกว่านะไปเที่ยวคลับเที่ยว night อะไรอย่างเงี้ยถ้าไปในแนวทางนั้นน่ะอาจจะเจอคนที่ถูกใจแต่จะถูกต้องแล้วถูกเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ ตัวของชาวตุลที่ชั่งน้ำหนักนั่นแหละนะในเมื่อคุณเป็นคนที่ชั่งน้ำหนักทุกเรื่องเรื่องนี้นะคะก็จะต้องชั่งน้ำหนักเช่นเดียวกันว่าคนที่พบเจอใน สถานการณ์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจอกันแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเช็ค story ว่าแบบเอ้ยผัวเผลอเมียเผลอแล้วมาเจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ให้เรามาระวังไว้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเลยแล้วเป็นชาวตุลที่แบบทำงานทำการเสร็จกลับบ้านนอนอะไรเงี้ยอันเนี้ยยากมากที่เดือนนี้จะเจอคนที่ถูกใจเนาะอ่ะส่วนใครที่แต่งงานมีคู่ครองแล้วหรือมีแฟนแล้วเป็นตัวเป็นตนน่ะนะคะเดือนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะห่างไกลกันสักนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า คนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่เขาจะต้องโฟกัสต้องทำแล้วก็ต้องแบบ ต้องให้สมาธิกับเรื่องนั้นๆเป็นพิเศษก็อาจจะมีบ้างที่ห่างไกลกันอาจจะต้องแบบต้องวิดีโอคอลคุยกันบ่อยๆนะไม่งั้นมันจะห่างเหินคุณนึกออกไหมแล้วคุณก็จะต้องเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอยพยายามที่ จะ ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันแบบมันเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาจะ เหนื่อยเก็บตัวเงียบหรือกำลังโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่อ่ะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเอาแบบเรื่องเล็กๆก็คืออยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยนะคุณก็แบบว่าทำนู่นทำนี่ทำงานบ้านไปแต่ว่าแฟนนั่งเล่นเกมติดเกมติด TikTok ทำ TikToker หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็น feeling ที่เหมือนแบบ อาจจะต่างคนต่างอยู่หรือมีเรื่องที่ต่างคนต่างโฟกัสหรืออาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางความห่างไกลที่เราอยู่ไกลกันนะคะแต่ว่าใจเรายังใกล้กันอยู่เสมอถ้าเกิดว่าคุณวิดีโอคอลหาคู่ครองของคุณบ่อยๆมันก็จะลดระยะทางในการห่างไกลให้มันใกล้กว่าเดิมนะคะอ่ะ ส่วนใครที่แต่งงานแล้วมีบุตรแล้ว หรือมีบุตรหลาน มีหลานอยู่ในปกครองของตัวเองนะ คือมันขึ้นไพ่ Page of Cups เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวตุลท่านใดที่ มีลูกหลานอยู่ในปกครองเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคือเขาไม่ได้ดื้อนะ แต่ว่าเขาอาจจะเอาแต่ใจ ทำอะไรตามใจอารมณ์ตามใจตามอารมณ์ของตัวเองนิดนึง แล้วก็ ไปบังคับเขาไม่ค่อยได้ แล้วคุณก็ไม่ค่อยอยากจะบังคับเขาด้วย เพราะอย่างที่บอกคือคุณก็ได้แต่เป็นห่วงเขา แล้วก็ทนุถนอมเอาอกเอาใจใส่ของเขาพยายาม balance ทุกอย่างในบ้านในครอบครัว ให้มันเป็นปกติเรียบร้อยเป็นปกติสุข บุตรหลานของคุณอาจจะไม่ได้ดื้อขนาดนั้น แต่ว่าเขาอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะหน่อยกำลังเริ่มโตเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยมีความคิดความอ่านของตัวเอง แต่ยังไม่แสดงออกเต็มที่อาจจะสังเกตจากพฤติกรรมเขาได้ว่าเขาอาจจะอยากทำอะไรเป็นพิเศษแต่ไม่กล้าบอกหรืออะไรประมาณนี้ก็ลองปรับสภาวะแวดล้อมปรับอารมณ์ของตัวเองในการคุยแล้วให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ปรับทัศนคติแหมปรับทัศนคติไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เนาะคือแบบว่าพูดคุยกันมากขึ้นจะได้เข้าใจเขานะคะ เรื่องของสุขภาพของชาวตุล อันนี้สำคัญชาวตุลหลายๆท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะไพ่ขึ้นมาในภพมรณะที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยขึ้นไพ่สามดาบเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยโดยเฉพาะเรื่องของทางเดินหายใจนะคะเรื่องของอาการหอบหืดเหนื่อยใครที่เป็นหอบเป็นหืดอันนี้ต้องระวังนะคะเรื่องของเลือดนะคะที่ไหลเวียนตามร่างกายเป็นความดันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเกี่ยวกับพวกเลือดลมอะนะคะชาวตุลเนี่ยให้ระวังคนที่เป็น มีโรคประจำตัวก็ให้ระวังตรงส่วนนี้ส่วนคนที่ร่างกายปกติแข็งแรงดีมีเกณฑ์เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะช่วงนี้หน้าฝนด้วยเนาะก็ระมัดระวังสุขภาพนะเพราะว่าบางราศีเนี่ยเขาเกณฑ์เขาก็แข็งแรงก็คือแบบเกณฑ์จะเจ็บป่วยเขาจะน้อยมากแต่ของเราเนี่ยไพ่มันขึ้นมาเลยว่าสามดาบคือมันมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะก็ให้ระมัดระวังรักษาสุขภาพนะคะสำหรับชาวตุล ต่อมาค่ะเรื่องของในภพพันธุนะคะคุณพ่อคุณแม่ถือได้ว่าร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีค่ะไม่มีปัญหาแล้วก็ยังเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวตุลได้เป็นอย่างดีนะคะ ห้องหับบ้านช่องอะไรของชาวตุลก็เรียบร้อยดีเนาะ โชคลาภถามว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภไหม ก็มีนะแต่ไม่ได้แบบฟู่ฟ้าอลังการงานสร้างมากนะคะโชคลาภอาจจะมาจากเพศชายโชคลาภมาจากเพศชายนะคะใครที่ชาวตุลท่านใดที่มีคดีความชาวตุลท่านใดที่มีคดีความมีเรื่องฟ้องร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกณฑ์ที่จะจบลงนะคะเราอาจจะ สมมติถ้าแบบว่ามีเรื่องมีปัญหากันหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนบ้านกับเพื่อนฝูงหรือว่ามีปัญหาฟ้องร้องกับคู่กรณีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะจบไม่สวยแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะชนะนะมีเกณฑ์ที่คุณจะชนะแล้วก็ได้ค่าสินไหมทดแทนอะไรต่างๆนะคะหรือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวตุลหลายๆท่านได้ประกันได้รับค่าประกันความเสียหายนะคะอย่างเช่นประกันรถประกันอัคคีภัยนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามที่เป็นค่าประกันภัยในการชดเชยความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่ชาวตุลจะได้รับในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกตกทอดจากญาติพี่น้องบุคคลในครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะนี่สำหรับชาวตุลเนาะ ส่วนเรื่องของเพื่อนฝูงสิ่ง สภาวะแวดล้อมต่างๆนะอย่างที่บอกอะคือเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวตุลไม่ค่อยแบบ ถึงคุณจะเป็นคนธาตุลมแต่เดือนนี้กลับกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเสวนาอะไรกับใครสักเท่าไหร่ทำงานของตัวเองทำงานได้ดีเสร็จกลับบ้านนะคะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นคือเหมือนทำงานตัวเองเสร็จแล้วเหนื่อยก็กลับบ้านนอนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบว่ามีเพื่อนฝูงไปแฮงเอาท์สักเท่าไหร่ถ้าจะออกคือมันเป็นภาคกลางคืนมากกว่าเป็นไนท์คลับเป็นอะไรแบบนี้ในส่วนยามค่ำยามเย็นยามกลางคืนมากกว่านะคะก็ให้ระมัดระวังรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีละด้วยละกันนะคะโอเคค่ะสำหรับชาวตุลไพ่ขึ้นดีอ่ะมันคือไพ่ขึ้นดีอาจจะไม่ได้ดีถึงขั้นแบบดีสุดแต่มันเป็นความเรื่อยๆอ่ะคุณนึกออกไหมชาวตุลอ่ะแล้วคือแบบ มันแบบ 80% คือความชิลนะอีก 10% ที่เหลือแค่ระมัดระวังเรื่องสุขภาพแค่นั้นเองที่เมย์แจ้งไว้นะคะแต่ว่าเรื่องอื่นคือดีหมดเลยเอาแค่เรื่องงานเนี่ยเรื่องงานขึ้นหนึ่งถ้วยนี่ก็ดีมากแล้วได้รับโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่แล้วมีความแบบแช่มชื่นคือทุกคนเห็นผลงานของเราทุกคนให้ความชื่นชมยินดีกับงานของเราอันนี้มันทำให้ชาวตุล happy แล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจมากนะคะส่วนเรื่องการเงินอ่ะขึ้นไพ่ Destiny ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบคือคุณประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแล้วก็ balance ได้ดีอีกทั้งยังอาจจะมีเงินเข้ามาจากช่องทางอื่นด้วยเพราะนั้นสภาพคล่องดีมากอุปสรรคก็มีแค่ตัวเองนี่แหละที่แบบว่าอาจจะอยากเอาเงินไปลงทุนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเปลี่ยนกองทุนบ้างอะไรบ้างเปลี่ยนหุ้นเป็นตัวนี้ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอุปสรรคของตัวคุณเองที่แบบมีความอยากขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่โดยรวมแล้วแค่งานเงินดีเนี่ยมันก็โอเคแล้วเนาะส่วนเรื่องความรักก็ประคองกันไปค่ะความรักไม่มีปัญหาหรอกแค่มันมีถ้าใครมีแฟนแต่งงานแล้วเนี้ยมันแค่มีมุมของตัวเองแต่อยู่ในบ้านเดียวกันก็โอเคแล้วนะคะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นชาวตุลถือได้ว่าชิลค่ะตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ตั้งแต่ชาวเมษนะจนมาถึงเราเนี่ยชาวตุลเป็นราศีแรกที่เมย์เห็นแล้วแบบชิลที่สุดเลย ชาวราศีอื่นนี่นะลัคนาราศีอื่นเนี่ยเขาจะมีความ challenge แตกต่างกันไปนะแต่ชาวตุลเปิดมาแล้วแบบอ่านไพ่แป๊บเดียวดูปรุด เอ๊ะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมันไม่มีอะไรน่าห่วงจริงๆเพราะฉะนั้น เรื่องของ ความชิลเนี่ยจะมีมาแบบ 100% อะทำไปเถอะค่ะนะคะชิลๆนะคะแค่แบบเราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เรียกว่าอะไรอะปังปุริเย่ 100% แต่คุณนึกออกไหมแค่ชีวิตมันชิลมันก็ดีแล้วนะเนาะใช่ไหมดีกว่าเจออะไรท้าทายแล้วแบบ แบบหนักๆเข้ามาอย่างนี้ก็ต้องเตรียมรับมือแต่อันนี้เราชิลได้นะคะเราชิลได้ไม่มีปัญหาเนาะโอเคค่ะก็ขอให้ชาวตุลประสบความสำเร็จมากๆมากๆมากๆชิลมากๆอย่างที่ไพ่บอกนะคะแล้วก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ทำนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ